ต่อจากคลิปแก๋งอ่อมไก่นะครับ วันนี้ก็จะมายำจิ้นไก่ใส่หัวปลี ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกั๋นก่อนนะครับ ก็จะมีหัวปลีนะครับ แล้วก็จะมีไก่บ้าน ไก่บ้านนี่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปต้ม แล้วก็จะมีผักไผ่หอมด่วนนะครับ ต้นหอม ผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูด ขมิ้น ข่า หอมแดง แล้วก็พริกลาบนะครับ เฮาก็จะมาตั้งกระทะนะครับ ต้มแหนมหื้อมันเดือดๆ แล้วก็เอาเครื่องเข้าใส่ แล้วก็เอากะปิเข้าใส่หื้อหน้อยเนาะสูเนาะ อันนี้ก็คือสูตรนะครับ ตี้จะทำหื้อแหนมต้มมันหอมนะครับ บางตี้อาจจะทำบ่เหมือนกั๋นนะครับ ก็แล้วแต่ใผชอบบ่ชอบนะครับ ระหว่างตี้รอไก่สุก เฮาก็จะมาหั่นผักต่างๆ นะครับ แล้วก็จะมาหั่นปี๋ ตัดเป๋นชิ้นอย่างอี้นะครับ แล้วก็จะเอามาฉีกถ้ามันใหญ่เกินไป เสร็จแล้วเฮาก็จะเอาไปต้มหื้อมันสุกนะครับ พอไก่สุกแล้วเฮาก็จะเอาไก่มาฉีกเป๋นติ้นเป๋นติ้นน้อยๆ เนาะสูเนาะ แล้วก็จะเอาแหนมต้มไก่เนี่ยครับ ใส่ลงไป ใส่พริกลาบ ใส่ผงชูรส ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็โกนหื้อมันเข้าๆ กั๋น แล้วก็จะเอาไก่ เอาปี๋เข้าใส่ลงไปนะครับ โกนหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำเนาะสูเนาะ ยำจิ้นไก่นี่นะ ถ้าจะหื้อมันเหมาะมันลำนะ เฮาก็ต้องเอามาจ่าวน้ำมันหื้อมันหอมๆ เสร็จแล้วเฮาก็จะเอาหอมแดง เอาผักไผ่หอมด่วนเข้าใส่นะครับ โกนไปโกนมาหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็ตักใส่ถ้วยกิ๋นนี่บ่ถ้าถามนะครับ หอมแบ้หอมเหง้า 10 บ้าน 20 บ้านได้กิ๋นหมดนะครับ ยำจิ้นไก่ใส่ปี๋อย่างเหมาะ